พี่
เรื่องมีอยู่ว่าเนี่ยเขาไปหาซื้อผลบิ๊กมัมใช่ไหมแล้วก็ให้ add ชื่อไปเสร็จแล้วบล็อกเลยฮะ
ไม่มีปัญหาค่ะถ้าพี่ว่ามันสบายแต่ถ้าพี่ทำไม่ได้
สิบห้าบาทน่าจะต่อห้าบาทมั้ง เนี่ยเนี่ยเนี่ยยังไงอ๋ออ๋อเฟซหายไปละ เพิ่งคุยกับมันเมื่อกี้เลย แม่งบล็อกหนีแบบบล็อกแบบข้อความอย่างเดียวอ่ะเออ หรือบล็อกเฟซวะ น่าจะบล็อกสองอย่างแหละสวัสดีครับครับ ด่าแม่งเลยแค่สิบห้าบาทไม่มีปัญญาหาเองปัญญาบัญญาอ่ะ <laughs> เนี่ยแล้วไงแล้วไงไอ้ควายเรื่องกู เบอร์มันเบอร์มันนะฮะ เนี่ยเฟซนี้มันลงท้ายด้วยเก้าเจ็ดใช่ไหม นี่เฟซมันลงท้ายด้วยเก้าเจ็ดเนี่ยเก้าเจ็ด วิธีง่ายๆเลยฮะ มา ทำให้เฟซมันล็อกกันเถอะ นี่ฮะ เฟซปลอมไงมันก็ไม่เดือดร้อนอยู่แล้ว ถ้าเฟซหลักก็เรียบร้อยฮะ มาทำเข้าไป มันต้องล็อกหรือวะเฮ้ย กดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆฮะดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย หรือมีอีกวิธีหนึ่ง ไปหาดิสยิงเบอร์นะฮะยิงเบอร์มันไป แบบของฟรีถ้าใครอยากเสียตังก็ไปซื้อได้นะฮะ เดี๋ยวทำวิธีนี้ก่อน
ร้านพี่เหมือนกัน
ปัง
เท่ากับว่าร้านนั้นอ่ะเป็นของฉันแล้ว
โอเควิธีนี้น่าจะพอละไป
ตามนี้แล้วพี่
ไปดูอีกวิธีกันเลย
อืม ถ้าขายไม่ได้ไม่ถูกใจพี่พี่ก็ไม่เอาหรอก
ทำไมกดหยุดคลิปไม่ได้วะ
ถือซะว่าร้านนั้นอ่ะพ่อแม่ยกให้แกตั้งแต่แรกแล้วกัน้
เฮ้ยทำไมกดหยุดอ๋อชิบหายแล ว อ้าวถูกแล้วนี่ทำไมมันไม่มีที่เนี่ยเอ้ยโชว์เบาๆอ้าวถูกแล้วนี่หว่า
เออพรุ่งเนี้ย พี่จะไปขายของแทนแกเลยนะ ตามใจพี่แล้วกัน
มีดิสยิงเบอร์อยู่ไหนวะ
ตามนั้นแหละ
ราคายิงดิส ออฟ
น้ำไม่ต้องยกเองเหรอเนี่ย
รับยศยิงเบอร์ฟรีรับแล้วเออยิงเบอร์ฟรี
คนตก หายไปไหนหมดเนี่ย ไม่ได้ยกให้
ไหนวะ เอออันดิสนี้แหละยังใช้อยู่นี่หว่า
ยกเองก็ได้
อยู่ไหนอ่ะ ขายในโดยิงบอทยิงดิส เอ้า เขาไม่เปิดให้ยิงฟรีแล้วหรอ ชิบหายแล้ววัยรุ่น ขายในโดระบบ
แม่ค้าซื้อของหน่อย
อืม
เลือกเลยค่ะเลือกตามสบายเลยค่ะคุณ
รับยศยิงเบอร์ก็รับไปแล้วเนี่ย
ขนมนี่ห่อละกี่บาทครับ
ยี่สิบบาทค่ะ
รับไปแล้ว
แล้วห่อนี่นะครับ
ยี่สิบเหมือนกันค่ะคุณ
อยู่ไหนอะ สงสัยเขาปิดมั้งนะฮะ เดี๋ยวหาเดสยิงเบอร์ใหม่ก่อนนะฮะ